แม่ไม่ได้รักอันหรอก มันแค่ความผูกพันแหละ แล้วแม่ก็ไม่พูดอะไรเลย ดื้อมากเนาะ ความรู้สึกผิด
ดื้อเงียบ
วัยรุ่นนะเนาะ เคยพูดกับแม่คำหนึ่งบอกว่าแม่ไม่ได้รักอันหรอก มันแค่ความผูกพันแหละ เคยพูดกับแม่ขนาดนี้ค่ะอัดเข้าใจแบบนั้นจริงๆ ตอนนั้นน่าจะประมาณแบบ มัธยมอะค่ะ แม่น้ำตาลื้นนะจำภาพนั้นได้เลย แล้วแม่ก็นิ่งไป แล้วแม่ก็ไม่พูดอะไรเลย อัดเพิ่งเข้าใจวันที่อัดมีลูกภาพวันนั้นน่ะ มัน flashback กลับมาว่า วันนั้นน่ะ เธอพูดสิ่งนั้น กับแม่ น้ำตาแบบทะลักออกมาแบบท่วมใจท่วม แบบความรู้สึกผิด ความรู้สึกว่า ฉันเพิ่งเข้าใจอย่างมันไม่จริงเลย มันเต็มไปด้วยความรัก มันเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทรแต่เราแค่ไม่เข้าใจ
ก็คืออาร์ตเนี่ยถูกเลี้ยงมาจริงๆอ่ะเลี้ยงเองพ่อแม่เลี้ยงเองไม่เคยไปไหนเลย แต่ว่าจ้างพี่เลี้ยงมาเพื่อให้เป็นเพื่อนเล่น แต่ทีนี้เพื่อนเล่นคนนี้เนี่ยเขาอ่ะหวงลูกเรามาก พอเวลาเราดุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอุ้มไปเลยคือไม่ให้เราลงโทษเลย แล้วเขาก็จะไปโอ๋กันสองคนไอ้เจ้านี้ก็โอ้พี่เลี้ยงโอ <laughs> มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับห่างโดยที่ไม่ได้ห่างอ่ะจริงๆไม่ได้ห่างเลย แล้วเขาก็จะตามใจกันมาก พอเราจะดุก็ไม่ได้ดุมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทางนู้นอ่ะเป็นแม่พระทางนี้ <laughs> เป็นแม่มด <laughs> มันก็เลยกลายเป็นอันนี้แล้วก็มีวันหนึ่งตอนอายุ11ออกไปทานข้าวด้วยกัน งอแงมากใช่อาร์ตบอกงอแงมากเขาก็จะร้อง เขาเรียกร้องอะไรจำไม่ได้ค่ะแต่ลงรถมาเนี่ยเขาก็จะ แบบไม่พอใจอ่ะซึ่งเราก็ไม่พอใจตอนนั้นเราดุแรงเลยตอนนั้นเราดุแรงเลยแต่ลงรถมาแล้วเนี่ยเขาทำท่าเหมือนกับว่า จะวิ่งไปให้รถชนอ่ะ เขาจะทำแบบนั้น อันนั้นน่ะเป็นจุดที่ทำให้แบบว่าแม่รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยมีความรู้สึกเราไม่รักลูกแล้วเราไม่เคยรู้สึกว่าลูกไม่รักเรา แต่พอถึงจุดนั้นน่ะถึงวันนั้นน่ะรู้สึกมันรุนแรงแล้วมันไม่ใช่แล้ว จากวันนั้นมา จะบอกว่ากีดกันพี่เลี้ยงให้ออกห่างก็ไม่ใช่พี่เลี้ยงยังคงอยู่ได้แต่ จะไม่ให้เขาเนี่ยคุมลูกเราแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็ มาทำความเข้าใจกับลูกจากวันนั้นไปไหนมาไหนคือไม่ให้อยู่ใต้อานัตของพี่เลี้ยงใช้ความรักที่เรามีที่มันมีอยู่ตลอดอะให้เขาเห็นจากวันนั้นน่ะ เราก็เลยค่อยๆมีความเข้าใจกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่ง เขาก็ค่อยๆเห็นน่ะเขาก็ค่อยๆเห็น
อาร์ตคิดว่าจุดเปลี่ยนมากๆจริงๆของอาร์ตเนี่ยก็คือตอนที่ไปแข่งเดอะสตาร์แล้วผิดหวัง หลายอย่างแล้วก็มันมี คำก่นด่าเยอะมากตอนนั้นค่ะแล้วก็จากที่ มีชื่อเสียงเนาะมันเป็นปกติของวงการบันเทิงค่ะวันหนึ่งที่เรามีชื่อเสียงมากๆทุกคนเข้าหา ทุกไปที่ไหนก็ไม่ได้เลยต้องมีคนมาขอลายเซ็นมาม่าเนี่ยนะจะเป็นคนที่แบบอยู่เบื้องหลังดูแลแฟนคลับทุกคนแบบเป็นอะไรที่วุ่นวายมากแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาไม่มีใครเอาเราเลยสักคน อาร์ตคิดว่าเด็กคนหนึ่งในวันนั้นนะคะไม่เข้าใจ รับไม่ได้รับไม่ได้เลยรับไม่ได้เลยแล้วแม่ก็จูงมือไปปฏิบัติธรรมอาร์ตคิดว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราได้เห็นตัวเอง แล้วก็ พอเราทำไปมากขึ้นมากขึ้นนะคะ การที่เราได้เห็นตัวเองเนี่ยอยู่ดีๆมาเห็นความคิด ชุดความคิดที่ว่า แม่ไม่รักหรอกแม่ไม่รักหรอกเฮ้ยมันมีชุดความคิดอันนี้ดังขึ้นมาอยู่ในใจเราอะ แม่ไม่รักเฮ้ยทำไมเราคิดแบบนี้ สักพักขึ้นมาอีกแล้วเวลาที่โดนแม่ดุมันมักจะมาตอนนั้น <laughs> เวลาแม่สอนแม่ดุเราก็จะ มีความชุดความคิดนี้ขึ้นมาเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆรู้แล้วอ๋อเราติดกับความคิดตัวนี้ แล้วพอเราเห็นแล้วว่าอ๋อที่เราทุกข์เนี่ยมันมาจากความคิดชุดนี้แล้วมาพิจารณาจริงๆแม่รักเรามากเลย เวลาที่อาร์ตไปถ่ายละครนะคะ มันวุ่นวายมากเพราะช่วงนั้นอะสอบด้วยตอนนั้นเพิ่งเข้าจุฬาใช่ไหมคะ ปีหนึ่งโอ้โหวุ่นวายมากจะต้องมีทั้งสอบด้วยเดี๋ยวจะมีต้องไปรายการนู้นเดี๋ยวไปถ่ายละครไปอะไรคือทุกวันไม่ว่างเลยสิ่งที่แม่ทำคืออะไรแม่เนี่ยต้องวิ่งไปที่บ้านไปเอารองเท้าคู่นี้มาเพื่อใส่เข้ากับชุดนี้แล้วแม่นั่งลงไปที่พื้นใส่รองเท้าให้เราด้วยซ้ำ ตอนที่มีความคิดรกๆอะค่ะว่า แม่ไม่เอาเราหรอกแม่งุ้นอย่างนี้มันเหมือนกับ มันไม่เห็นเรื่องพวกนี้เลยแต่พอเราเข้าใจแม่ปุ๊บภาพต่างๆที่แม่ทำอะไรให้เราอะค่ะ มันกลับมากลับมากลับมา <laughs> มันก็เลยตกตะกอนหลังจากนั้นมา รักแม่มากอัดเนี่ยกลายเป็นแฟนคลับ number one ของแม่แม่ทำอะไรเนี่ย ขอทำด้วยทุกอย่างแต่จริงๆแล้วเป็นคนชอบอะไรทุกอย่างที่แม่ทำอยู่แล้วเพราะว่าแม่คือไอดอล number one ของอัด แม่ไปทำเครื่องประดับทำเครื่องเพชรทำอะไรไม่รู้แหละอยากจะไปทำด้วยไปเกาะติดอยู่ตรงนั้นแหละแม่ไปทำผ้าไทยไปด้วยชอบด้วยใส่ด้วยแบบมีความสุขมากแม่ทำร้านขายขนมก็สนุกกับแม่ด้วยขายขนมก็สนุกขาย อะไรอะสมุนไพรก็ไปกับแม่ทำอะไรมีความสุข passion ของอาร์ตกลายเป็นแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำ อะไรนะร้องเพลงประสานเสียงสนุกไปกับแม่เลือกของคือเราอันว่าเรานิสัยคล้ายๆกัน ไปเลือกของไปดูของไปช้อปปิ้งเนี่ยเราจะชอบดูนานๆ ชอบไปคุยกับเจ้าของร้านชอบไปคุยกับคนทำอ๋อเหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เรียนจบมาทำร้านกับแม่คราวนี้ยิ่งตัวติดหนึบเลยเป็นปลาต้องโกเลยค่ะ
<laughs> ตอนที่ตัวติดกันนี่ดีใจมาก เพราะว่า ทำอะไรมีที่ปรึกษา <laughs> เป็นพี่ที่ปรึกษาที่ดีมากๆช่วยเราคิดช่วยเราตัดสินใจได้ มาทำจิตอาสาเนี่ย อาร์ตได้ไปเห็นแม่ร้องเพลงตามโรงพยาบาลกับผู้สูงอายุ ได้เห็นแววตาของคนที่มาฟังได้เห็น feedback ที่กลับมา เท่านั้นเองค่ะเข้าใจหมดเลย ว่าสิ่งที่แม่ทำคืออะไรจากนั้นมาช่วยเต็มที่ 100%
เพราะว่าแม่คือไอดอล number one ของอัด